บริษัทปราบผี by เป็ดอินดี้ ตอน ผีนางเงือก ชาวประมงคนหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามาที่บริษัทปราบผี by เป็ดอินดี้
นี่บริษัทปราบผีใช่ไหม ผมจะมาจ้างปราบผี
เอ้า ว่าไง จะมาปราบผีอะไร
มันเป็นผีนางเงือก
หา ผีนางเงือก นางเงือกที่ไหน อยู่เกาะไหนอะ
พวกมันอยู่ที่เกาะเงือกเล็ก ที่เขตมหาสมุทรน้ำลึก
เป็ดอินดี้เริ่มสงสัย เพราะปกตินางเงือกมีนิสัยรักสงบ ชอบอยู่ที่เกาะสวยงาม ไม่เคยทำร้ายผู้คน ถ้าผู้คนเหล่านั้นไม่ไปทำร้ายพวกมันเสียก่อน นี่ พวกคุณไปทำอะไรพวกนางเงือกหรือเปล่า ปกติเขาจะไม่ทำร้ายใครก่อนนะ
เปล่า พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเราแค่แล่นเรือผ่านเกาะนางเงือกเท่านั้น แต่กลับโดนพวกมันโจมตีเรือเราพัง พอเรือล่ม ลูกเรือก็ต้องรีบว่ายน้ำหนี หนีตายกันไปคนละทิศคนละทาง บางคนหนีไม่ทัน ก็ถูกมันจับหักแขนหักขา หักคอ ย้อมทะเลจนกลายเป็นสีเลือดเลย
ผีนางเงือกตัวนี้มีลักษณะยังไงอะ แล้วทำไมถึงคิดว่ามันเป็นผี
จริงๆมันอะมีแค่ตัวเดียว แต่ตัวมันใหญ่กว่าเสากระโดงเรือซะอีก มันมีหน้าตาน่ากลัว ใบหูยาว หน้าสีแดงดังเลือด และมีผมสีชมพู
เป็ดอินดี้ได้ฟังแล้วก็ประหลาดใจ เพราะเธอเองก็เคยเห็นนางเงือกที่เกาะนี้มีผมสีชมพู แต่พวกมันไม่เคยทำร้ายใคร แค่ชอบร้องเพลงตอนกลางคืนเท่านั้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พูดคุยเรื่องรายละเอียดในการว่าจ้าง และตกลงค่าจ้างกัน จากนั้นก็เริ่มทำงานทันที เป็ดอินดี้เรียกเฟเฟมาปรึกษาหาวิธีจัดการ โดยที่เป็ดอินดี้อ่านสารานุกรมหาวิธีจัดการผีนางเงือกยักษ์ ส่วนเฟเฟก็นำเหรียญดาวห้าแฉกไปหยอดที่กาชาปองอสูร เฟเฟหยอดเหรียญที่กาชาปองอสูร และได้สัตว์ผู้ช่วยเป็นมังกรแสงอาทิตย์ เมื่อเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว สองพี่น้องนักปราบผีและชาวประมงก็ออกเดินทางทันที ทั้งสามขี่มังกรแสงอาทิตย์ไปที่เกาะนางเงือกเล็ก และถึงจุดหมายในเวลาอันรวดเร็ว บนเกาะนั้นพวกเขาพบกับผีนางเงือกที่ตัวใหญ่กว่าเรือกำลังโจมตีเรือสำเภาลำหนึ่งอยู่ เฟเฟและอินดี้ดูท่าทีของมันอยู่พักใหญ่ ก่อนที่เฟเฟจะเป็นฝ่ายพูดว่า
เอาไงดีอินดี้ จะปราบมันยังไงดี
เอางี้นะพี่เฟเฟ ข้อมูลจากสารานุกรมที่น้องอ่านมา พี่ต้องใช้ดาบจินตภาพ แปลงพลังเป็นเคียวดูดวิญญาณ เพื่อผลักวิญญาณผียักษ์ที่มาสิงนางเงือกออกก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวน้องจัดการเอง
โอเค จัดให้ ดาบจินตภาพ เขียวผลักวิญญาณ
เฟเฟกระโดดจากหลังมังกร และบินเข้าไปโจมตีนางเงือกยักษ์ มันพยายามตอบโต้และคว้าตัวเฟเฟ แต่จับยังไงก็จับไม่ได้ เพราะเฟเฟสามารถบินหลบหลีกได้อย่างรวดเร็ว จนในที่สุดเฟเฟก็ได้จังหวะเข้าอ้อมไปทางด้านข้างของนางเงือกยักษ์ ก่อนจะใช้ดาบจินตภาพฟันลงไปตามร่างของมัน ผียักษ์ที่สิงนางเงือกอยู่นั้นหลบไม่ทัน และแผลที่ถูกฟันนั้นก็มีเลือดสีเขียวพุ่งกระฉูดออกมาไม่หยุด เฟเฟเห็นว่าวิญญาณร้ายเผลอ เขาก็ใช้พลังของเขี้ยวดูดวิญญาณ ดึงวิญญาณผียักษ์ออกมาจากร่างนางเงือกสาว แล้วทุกคนก็ได้เห็นร่างที่แท้จริงของมัน วิญญาณร้ายที่สิงเงือกสาวนั้น เป็นวิญญาณปีศาจขนาดใหญ่ ร่างกายเป็นสีดำตลอดทั้งตัว ใบหน้าแดงก่ำดังเลือด เมื่อประกอบกับเลือดสีเขียวที่ไหลย้อยตามร่างกาย และบาดแผลจากการโดนดาบฟันแล้ว ก็ดูน่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด มันแยกเขี้ยวอย่างโกรธแค้น และตั้งท่าจะตอบโต้ แต่ก็ไม่ทันการ เพราะอินดี้ตะโกนขึ้นมาว่า ตอนนี้แหละ มังกรแสงอาทิตย์จะใช้พลังดวงอาทิตย์จำลองส่องทำลายมันเลย มังกรแสงอาทิตย์ปล่อยลูกไฟ ที่มีพลังรุนแรงเหมือนดวงอาทิตย์ออกมาจากปาก ตรงไปทางวิญญาณร้ายอย่างไม่ลังเล วิญญาณร้ายร้องโหยหวนและกลายเป็นเหรียญดาวห้าแฉก2เหรียญ อินดี้รีบเข้าไปเก็บเอาไว้ ส่วนนางเงือกที่วิญญาณร้ายออกจากร่าง ก็กลับมาเป็นนางเงือกแสนสวยดังเดิม และไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เมื่อเกาะเงือกเล็กกลับมาเป็นเกาะแห่งความสุขสงบอีกครั้ง ชาวประมงก็กล่าวขอบคุณและมอบเงินค่าจ้างให้ทั้งคู่ ส่วนมังกรแสงอาทิตย์ก็หายวับไปหลังจากจบสิ้นงาน ใครอยากจะปราบปีศาจอย่าลืมบริษัทปราบผี by อินดี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งก็มีโลกของเราที่เป็นคู่ขนานเช่นเดียวกัน แต่ทุกอย่างบนโลกนี้กลับแตกต่างโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่ขนาดของโลกใบนี้ที่มีพื้นที่มากกว่า และใหญ่กว่าโลกของเราถึง2เท่า นอกจากนั้นยังมีสิ่งมีชีวิตในจินตนาการและความแฟนตาซีต่างๆมากมาย มีทั้งอัศวิน สิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์ สัตว์ที่เดินสองขาได้เหมือนคน สถานที่ลึกลับมากมาย แต่ที่สำคัญที่สุด โลกนี้มีปีศาจเต็มไปหมด มีทั้งปีศาจที่ดีและปีศาจชั่วร้าย กระจายตัวอยู่เต็มโลกไปหมด ด้วยความที่มีผีและปีศาจชั่วร้ายออกอาละวาดสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าผู้คน รวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆ จึงมีการก่อตั้งบริษัทปราบผีขึ้นมา บริษัทแห่งนี้อายุมากกว่า100 ปี เจ้าของเป็นมนุษย์ค้างคาวและปีศาจแมว ทั้งคู่มีลูกชายและลูกสาวอย่างละหนึ่งตน ลูกชายคนโตชื่อเฟเฟ ช่วยงานมาหลายปี นับตั้งแต่จบจากโรงเรียนเวทมนต์ และลูกสาวคนเล็กชื่อเป็ดอินดี้เพิ่งจบจากโรงเรียนเวทมนต์ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลกิจการปราบผีอีกแรง เมื่อเห็นว่ามีผู้รับช่วงต่อ พ่อแม่มนุษย์ค้างคาว และปีศาจแมว ก็ส่งต่อให้ลูกชายลูกสาว ดูแลสารงานต่อ และตัวเองก็หนีไปเที่ยวรอบโลก เฟเฟ อายุ 200 ปี เป็นอัศวินคอยช่วยปราบปีศาจ มีปีกบินได้เหมือนกับพ่อ ผู้เป็นมนุษย์ค้างคาว เขามีอาวุธติดตัว คือดาบจินตภาพ ที่สามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธได้หลากหลายประเภท เมื่อดึงออกมาจากฝักดาบ ส่วนเป็ดอินดี้นั้น เธอมีอายุ 100 ปี เธอเองก็มีปีกเหมือนกับพ่อและพี่ชาย แต่ปีกนั้นเล็กกว่า จึงทำให้บินได้แค่ระยะสั้นๆ เหมือนเป็ด ดังนั้นแม่เธอก็เลยตั้งชื่อเธอ โดยใช้คำว่าเป็ดนำหน้า เธอสามารถอ่านสารานุกรมปีศาจซึ่งเป็นภาษาโบราณได้ และสามารถใช้เวทมนต์ต่างๆ คู่กับคฑาและปืนเวทมนต์ประจำตัวได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อเฟเฟและเป็ดอินดี้รับช่วงต่อกิจการ เฟเฟก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทปราบผี by เป็ดอินดี้ เฟเฟให้ใช้ชื่อน้องสาว เพราะเขาไม่ชอบพบปะเรื่องการค้ากับลูกค้าโดยตรง เขาจะทำหน้าที่เพียงแค่ปราบปีศาจเท่านั้น ที่บริษัทมีเครื่องมือสำคัญสุดๆชิ้นหนึ่งที่เป็นตัวช่วยในการปราบปีศาจ นั่นก็คือกาชาปองอสูร ทุกครั้งที่ปราบปีศาจได้ เราก็จะได้รับเหรียญดาวห้าแฉกมา เมื่อนำเหรียญหยอดลงไปในกาชาปองอสูรแล้วพูดชื่อปีศาจที่เราจะไปจัดการ ตู้กาชาปองก็จะหมุนส่งกาชาปองสัตว์ผู้ช่วยที่เหมาะสมกับงานนั้นๆออกมา ซึ่งนอกจากบริษัทแล้วกาชาปองกระสุนแล้ว พ่อแม่ยังได้ทิ้งเหรียญดาวห้าแฉกให้กับเฟเฟและเป็ดอินดี้ไว้จำนวนหนึ่ง เอาละเรามาเตรียมตัวปราบผีและปราบปีศาจจากบริษัทปราบผี by เป็ดอินดี้กันเลย